ดูดิ แค่ตะเกียบตัดก็ขาดแล้วเนี่ย อร่อยมาก แล้วตุ๋นนุ่ม หอม เข้มข้น สวัสดีค่ะทุกคน ทีม gzr วันนี้มากัน2คน เพราะว่าคิดคอนเทนต์กระทันหันมาก พี่โมเลยไม่ได้มา
พวกคุณเคยสงสัยกันไหมว่าการที่เรามีผู้นำแข็งแกร่งที่สุดในโลกเขาเลือกกินอะไร
วันนี้พิมจะมาลองกินตามท่านชัชชาติได้ list ร้านมาแล้ว แต่ว่าวันนี้น่าจะไปกินทั้งหมดไม่ไหว เพราะว่าเข้าไปทั่วกรุงเทพเลยอ่ะ ก็เลยแบ่งเป็นวันนี้วันแรกก็จะเก็บโซนสุขุมวิทคลองตันคลองเตยอะไรพวกนี้ก่อน วันถัดไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีร้านแรกที่เราจะไปกินนั้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่พิมอยากกินมานานมากทุกคน ร้านนี้ชื่อว่าอะไร
ก๋วยเตี๋ยวโบราณเฮียบ๊วย
ร้านนี้เขาบอกว่าขายดีมาก บ่าย 2ก็คือหมดแล้ว ต้องเป็นผู้แข็งแกร่งขนาดไหนที่จะเดินในถนนแบบนี้แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวได้
เขามาสำรวจไงว่าการจราจรแถวนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ มาถึงแล้ว นี่เฮียบ๊วยเลยป่ะ
ครับผม
อู้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เมนูไหนแนะนำมาคะแบบต้องกิน
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งหมูกรอบ อันไหนที่ท่านชัชชาติกิน
บะหมี่แห้งใส่หมูสับอย่างเดียวกับลูกชิ้นแคะ
งั้นเอาอันนี้หนึ่งแล้วก็เมนูคุณชัชชาติหนึ่ง ได้มาแล้ว อันนี้เป็นเมนูที่ท่านชัชชาติสั่งเป็นประจำก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง หมูสับ ลูกชิ้นแคะ แล้วก็อันนี้เป็นแนะนำของทางร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ทุกอย่าง แล้วก็อันนี้สั่งมาเพราะว่าเฮียแนะนำเย็นตาโฟ ร้านนี้เปิดมาเกือบจะ23 ปีแล้วทุกคน แล้วก็ท่านชัชชาติมากินที่นี่ค่อนข้างบ่อยอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง คือเขาวิ่งเสร็จจากสวนลุมปุ๊บเขาก็จะแวะมากินที่นี่ตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากจะเจอท่านชัชชาติก็ต้องแบบตื่นเช้ามาวิ่งกับเขาอะ
คือผมก็ส่วนใหญ่ผมวิ่งเสร็จผมก็ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวหมูในบ๊วยนะอยู่ในซอยโปโลซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูคลาสสิกถ้าเกิดซื้อกลับบ้านเอาใบตองห่อก็มีหมูสับมีบะหมี่อะไรอร่อยฮะแล้วก็คนนักสายบ้าวิ่งไปกินกันเยอะครับ
ลองกินลองกิน แต่ส่วนตัวที่ดูก็คือมะนาวแท้และใหญ่มาก ถึงรสถึงเครื่องดิ แล้วก็นี่กากหมูเป็น10 บาทที่ได้เยอะเด้อใส่ไปเลยจ้ะอุ้ยพิมชอบบะหมี่แบบนี้มากเลยอ่ะมันเป็นบะหมี่เส้นแบนอย่างนี้ ขอคลุกก่อน แล้วก็กินคำเดียวมา มันเป็นต้มยำโบราณแล้วหวานเผ็ดเปรี้ยว อร่อย แล้วหอมมะนาวมากลูกชิ้นแคะ โหเด็ดมากเลย แล้วหมูสับเขาอะหอมกลิ่นพริกไทยดำมากเลยอะทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากคำว่าอร่อย มันเป็นรสต้มยำที่เราถูกใจอะ โอ้โห มันอยู่ต่างจังหวัดเลยอะทำไมถึงบอกว่าเหมือนอยู่ต่างจังหวัดรู้ไหม มันหายากมากเลยนะรสชาติแบบนี้ในกรุงเทพอะขอกินเย็นตาโฟก่อน เข้มข้นอ่ะทุกคน
อ๋อย้ายไปอยู่
ถ้าสั่งเย็นตาโฟต้มยำน่าจะโคตรแซ่บเส้นบะหมี่คือแบบอร่อยมากอ่ะ
ข้าวต้มแห้งลองชิมดู
เมนูใหม่
ตะกี้อยู่ดีๆเฮียก็เอามาเสิร์ฟแล้วก็บอกเป็นเมนูใหม่ข้าวต้มแห้งเดี๋ยวพี่ก้าลองกินอันนี้ก่อนเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะอ้าวบะหมี่แห้งอันนี้ไม่ใช่เส้นแบนนะ
เป็นเส้นแบบปกติขอใส่น้ำหน่อยนะปกติกินขลุกขลิก
ไม่กินแห้งเกินใช่ไหม
น้ำตาลยังเป็นก้อน
นี่หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ เป็นยังไง
เข้มข้นหมูกรอบอร่อย
หมูกรอบชิ้นแบบสวยอ่ะ
ทีเด็ดเลย
โอ้
โห
กากหมูเขามีความเค็มๆหน่อยๆเนาะ
โคตรเยี่ยม
ให้ทายราคาเท่าไหร่พิมสั่งแบบไม่ได้ดูราคาเลยให้ทายราคาเท่าไหร่
ในโซนกรุงเทพที่เรากินกันปกติ85ครับ
ราคานั้นก็คือ60 บาท
ชามเบอร์เลอร์เลยนะเนี่ยไม่น้อยนะเนี่ย
ถูกมากเลยเฮียขายได้ยังไงคะ60 บาท
พอได้กำไรนิดหน่อย
ดีมากทุกคนราคาดีมากทุกอย่างบนโต๊ะชามละ60 บาทเท่านั้นแล้วถ้วยอย่างใหญ่เดี๋ยวพิมจะลองกินข้าวต้มแห้งดูนะกลายเป็นกินให้ยับไปแล้วทุกคนเขามีน้ำจิ้มอันนี้ด้วยทุกคนเหมือนจะซีฟู้ด ใช่ซีฟู้ดเท่าที่เห็นก็คือกระเทียมเจียวอย่างเยอะขอกินแบบครบรสเลยกันนะ
เบาหน่อย
นี่ หมูกรอบดีมาก กรอบแบบไม่เหนียวอ่ะชั้นเนื้อชั้นมันมันพอดีเป็นหมูกรอบที่ perfect พอกินกับน้ำจิ้มมันรวมกันแล้วมันดีมากเลยอ่ะ หอมอร่อยสำหรับใครที่แบบอยากกินข้าวไม่อยากกินเส้นเป็น choice ที่ดีมากอร่อยแล้วดีมีจริงว่ะทุกคนเดี๋ยวขอรับผิดชอบให้หมดแล้วเดี๋ยวไปร้านต่อไปกัน ขอจับหน่อยได้ไหม No โอเคไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วร้านต่อไปร้านขนมเปี๊ยะหมูอยู่แถวๆนี้เองเดี๋ยวเดินไป
ผิดทางทางนี้นี่หว่า
อ้าว
เดินยากหน่อยซอยแถวนี้มันยิบยับระดับหนึ่ง
มันเหมือนเป็นซอยชุมชนปะ
ใช่
เฮ้ยแต่ของแถวนี้น่ากินเยอะนะทุกคนเนี่ยดูดิก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็น่ากินอยู่ตรงนี้แล้ว feeling เหมือนอยู่บ้านเกิดอะบ้านๆราคาไม่แรงรสชาติอร่อยแต่ไม่รู้ร้านอื่นอร่อยไหมไม่เคยกิน
แต่เมื่อกี้แฟนคลับเขาโบกมือให้ตอนขับมอเตอร์ไซค์
อ้าว ใครอะไม่เห็น
ไม่ทันแล้ว
อ่ะโบกมือกลับในนี้ด้วยกัน <laughs>
ถ้าเขาเข้ามาดูก็สวัสดีนะครับ
ขอโทษนะคะเราไม่เห็นจริงๆนมเปี๊ยะหมูจากร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียบ๊วยเดินมาประมาณ200
นั่นน่ะถึงละร้าน
เมตรถ้าใครเดินระวังซอยแถวนี้รถน่ากลัวมากร้านนี้เห็นเขาว่าแบบขายดีมากกลัวจะไม่มีให้กินเหมือนกันนะเนี่ยร้านเขาดูขลังมากเลยนะ
ดูแบบ OG สุดๆ
ขายอยู่ใช่ไหมคะ
ขายอยู่ซื้อได้
ราคาเท่าไหร่บ้างคะข้าวกล่อง
กล่องเล็ก220 น้อยๆ55เล็กสุดเป็นถุงอะไรนะ
ก็ได้ มีแบบว่ารสชาติแนะนำไหมคะ
หรือว่าเหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันมีพิเศษก็เป็นไส้ทุเรียนแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อรสนี้แหละ
ขอ2 ถุงค่ะ ห่อละ55 บาท เล็กๆ เอาไปชิมด้วยกัน เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
40 กว่าปีแล้ว
เปิดมา 40 กว่าปีแล้วทุกคน OG จริงๆ ร้านนี้เห็นชัชชาเขามาถ่ายรูปอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าร้านนี้ตลกดีนะ ชื่อร้านขนมเปี๊ยะหมู แต่ว่าไม่มีส่วนประกอบของหมูมุสลิมทานได้
อันนี้มีร้านหนึ่งตลกดีนะชื่อขนมเปี๊ยะหมู
โอ้
แต่ว่าไม่มีหมูเนี่ย
เขามีร้านหนึ่งหมูในเป็ด
ร้านหมูไม่มีส่วนผสมของหมู
คือพิมเป็นคนที่ใช้คำว่ากินขนมเปี๊ยะจนเอียนตอนเด็กๆหรือกันแล้วรู้สึกส่วนตัวชอบกินขนมเปี๊ยะแบบสมัยใหม่อะที่มันเป็นลาวาแป้งนุ่มๆยืดๆอันนี้เป็นแบบดั้งเดิมเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะถูกใจเราแค่ไหนคืออร่อยของแต่ละคนมันต่างกันอะมา โอเคสิ่งแรกที่แป๊บนึงนะ สิ่งแรกที่รับรู้เลยก็คือกลิ่นลมควันหอมมาก อันนี้เป็นไส้ถั่วต้มหรือถั่วตัดหรืออะไรสักอย่าง ก็แน่นมากทุกคนเอ้ยดีนะ ปกติอะที่เคยเจออะตรงแป้งที่ห่ออะมันจะหนามาก แล้วก็ไส้คือน้อย แต่เนี่ยแป้งบางมากทุกคน แล้วไส้คือแน่นเลย ถ้าใครชอบกินขนมเปี๊ยะแบบดั้งเดิมไม่แนะนำเป็นร้านที่อร่อยนะ ไปร้านต่อไปกัน เรามาตามรอยอีกร้านหนึ่งก็คือร้านข้าวเปียกแสงทิพย์ที่ฮาบิโตะมอแต่ว่าเข้าไปดูในแฟนเพจหยุด1วันนะครับเดี๋ยวไปกินร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งก็เห็นว่าอาจารย์ชัชชาติเขาไปบ่อย เดินทางกันต่อ คือท่านชัชชาติอ่ะเป็นผู้ว่าที่เรารู้สึกว่าเขามีความกระตือรือร้นตั้งใจทำงานลงมือทำจริง เอ้ยเขาเป็นแบบอย่างที่เราน่าทำตามนะ แต่ว่าการที่เขาไปวิ่งตั้งแต่ตี 4ตี 5เราไปทำตามไม่ไหวจริงๆ เราก็เลยจะทำตามในสิ่งที่เราถนัดที่สุดนั่นก็คือการกินทุกคนไปถึงแล้วทุกคนแต่ว่าแว่นมัวมากเลยร้านกาโลคอฟฟี่โรสเตอร์เดี๋ยวขอสั่งๆแล้วออกมากินด้วยกันเพราะข้างในคนเยอะมากเลย ได้มาแล้วทุกคนฮาโลมันคือชื่อเจ้าของร้านที่นี่ แล้วก็ถ้าสังเกตจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ทั่วร้านเลย เป็นเสือหัวขาด มันเป็นลายสักยันต์แล้วก็เมนูที่ชัชชาติกินแบบกาแฟก็คือ
อเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลย
ถ้าเป็นแบบ non caffeine ก็เป็นเลมอนเนดอันนี้ เปรี้ยวตืดมะนาวจริงเปรี้ยวมากมันมีความซ่าๆด้วยนะ เมนูเครื่องดื่มที่นี่เขาจะไม่ใส่น้ำตาลเลย ถ้าเกิดอยากจะกินหวานก็บอกเขาว่าขอหวาน25 100แล้วแต่เลยของพี่ก้าเป็นไง
เป็นกาแฟแบบคั่วอ่อนมันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆเยอะหน่อยสำหรับคนชอบกินเปรี้ยวก็โอเค
ถ้าพี่ก้ากินเปรี้ยวก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ขนาดคนกินเปรี้ยวยังรู้สึกเปรี้ยว
เหมือนบีบมะนาวใส่ปากอย่างนี้เลยอ่ะ
ถ้าหวานกว่านี้อีกนิดนึงพิมว่าน่าจะอร่อย พิมสั่งหวาน25แต่รู้สึกว่าถ้าเราจะเอาอร่อยก็ควรจะประมาณ 40-50 ประมาณนี้ อีกอันก็คือ black beer cake มันอาจจะดูเละๆหน่อยเพราะว่าปาดครีมชีสเอง <laughs> ทำไมมันถึงชื่อว่าเป็น black beer cake เพราะว่ามันมีส่วนผสมของเบียร์ตอน bake อะความร้อนมันโดนแอลกอฮอล์มันก็แบบระเหยไปหมดแล้ว อุ๊ยอร่อยมากโอ้ ตัวครีมชีสแน่นมากทั้งรสชาติทั้งสัมผัสมีความนัวนัวนมนมเหมือนจะเปรี้ยวแต่ไม่เปรี้ยวและตัวแป้งสีดำเนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่เนื้อแน่นฉ่ำกินคู่กันกับครีมชีสคือแบบโคตรอร่อยอ่ะ แน่นมากอุ้ยอันนี้ต้องโดนว่ะ
อันนี้ก้อนละประมาณกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ทั้งหมดรวมกันประมาณ340 บาทแต่พิมรู้สึกว่าร้านนี้เจ๋งดีนะเขาดูแบบเป็นร้านคนคูลๆเขามานั่งกินอะ อร่อยมากเลยอะต้องมากินเองอะถึงจะรู้ว่าแบบอร่อยเป็นยังไงอะพี่ก้าต้องโดดชึบ เป็นไง
มันแน่นเข้มข้น
มันเป็นกลิ่นช็อกโกแลตที่มันลงตัวไปหมดเลยอร่อย
ขออีกคำขออีกคำ
อร่อยโคตรคือพี่โมโคตรพลาดอันนี้คือรวมสิ่งที่พี่โมชอบไว้ในก้อนนี้ก้อนเดียว <laughs> กินต่อไม่ไหวแล้วเจอกันวันต่อไปเลยทุกคน Day 2เลยทุกคนวันนี้พี่โมมากับเราด้วยร้านนี้ชื่อร้านออนล็อกยุนเป็นร้านอาหารเช้าทุกคนร้านที่ไหน เอาถึงแล้วเหรอจะดูแบบรุ่นเดอะหน่อยเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างตะกี้ถามเถ้าแก่ว่าท่านชัชชาติเขาสั่งอะไรเขาสั่งไปหมดเลยแต่ว่าเมนูที่เขาสั่งประจำมันคือขนมปังสังขยาแล้วพิมก็เห็นในโพสต์ว่ามันมี signature French toast ที่ท่านชัชชาติกินในเพจกินไปกับชัชชาติและเพจนี้เป็นข้อมูลที่พิมพ์หาแล้วมากินตามลองกินกันดีกว่าขนมปังนิ่มมาก ขนมปังสังขยา ร้านออนล็อกยุน แป้งนุ่มมากสังขยาเข้าใจแล้วว่าทำไมว่าให้น้อยรสชาติเข้มข้นมากหวานมันเข้มข้นเลยอะจิ้มน้อยๆมันจะอร่อยแบบพอดีร้านออนล็อกอยู่น่ะจริงๆมีคนแนะนำให้พี่มากินนานมากแล้วแต่ว่าเพิ่งมาได้กินตอนนี้เนี่ยแหละอันนี้ให้ทายชื่อเมนูอะไรทุกคน
ไข่เจียวหมูสับ
จริงๆมันคือ Signature French Toast ขอชิ้นตรงกลางเลยกันเหมือนไข่เจียวรสชาติเป็นไง ไข่เจียวขนมปังแต่ดีนะขอลองกินกับซอสพริกพิมชอบกินไข่เจียวกับซอสพริก โอ้ซอสรู้สึกว่าเหมือนไข่เจียวที่มีความฟูๆหนาๆขึ้นมาควรมีข้าวสวย <laughs> มาลองดิ
กินกับข้าวโรยแม็กกี้ได้เลย
แต่ดีต้องลองมากินราคาน่ารักจริงๆมีอีกหลายอย่างเลยทุกคนสั่งมาเยอะมากอันนี้เป็นเมนูที่พิมพ์ love มากไส้กรอกเบคอนไข่ดาวแฮมไข่ดาวสวยจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะน้ำชาฟรีทางร้าน ร้อนเนี่ย <laughs> ขอกินแบบยั่วๆคนดู นี่
อือหือ
จิ้มชื่อดึง
ช้อนก็มีอยู่แค่นี้นะ
เบคอนก็มีหน่อย เป็น American breakfast ที่ดีอันนี้คือไมโลหวานน้อย ไปได้หวานกำลังดีรสชาติโอเคไข่ตุ๋น
ไข่ลวกหรือเปล่า
ไข่ลวกมันเป็นแบบมื้อเช้าที่กินตอนบ่ายอ่ะ
ต้องยกซดก็
มื้อเช้าได้กินมื้อนี้เป็นมื้อแรกน่าจะแบบ made my day อ่ะเมนูที่ชอบสุดในร้านนี้ก็คืออันนี้
เซตอาหารเช้าอะ
ชอบโดยส่วนตัวชอบเมนูนี้อยู่แล้วกินข้าวกันดีกว่าตอนนี้เราจะไปร้านอะไรนะพี่โม
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพรียน
ปัญหาตอนนี้คืออะไร
ไม่รู้ด้านนี้หรือด้านโน้น
มันเป็นคลองอย่างนี้เว้ยทางลึกลับซับซ้อนมากทุกคนแล้วฝนตกในกรุงเทพมาพร้อมกับทางเดินที่เป็นเหมือนหลุมระเบิดอ่ะเนี่ยดูทางดิทุกคนซอกซอยแบบสุดๆตะกี้ก็เดินมาจากไอ้ร้านออนล็อกยุ่นนะทุกคนใน Google Map บอกว่าประมาณ500 เมตรถึงแล้วทุกคนสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเขาใช้เตาถ่านในการทำอาหารขอสั่งแกร็บตะกี้คุยปรึกษากันว่าเอาเส้นอะไรดีนะแล้วทีนี้คุณพี่คนนี้เขาแนะนำว่าทุกวันนี้คนเราก็ชอบกินเส้นเล็กนะคะพิมก็เลยจัดไปค่ะพี่เอาเส้นใหญ่หนึ่งเส้นเล็กหนึ่งแล้วก็เส้นบะหมี่หนึ่ง <laughs> แล้วพี่โมทำหน้าแบบ
นี่คือร้านสุดท้ายเหรอ
ร้านที่สอง <laughs> การทำอาหารเราใช้แบบเตาถ่านในการทำอ่ะมันเพิ่มความน่ากินขึ้นมาอีกนี่ราคา น่ารักฟรีน้ำแข็งบริการตัวเองอันนี้คือป้าเพียรใช่ไหมคะ
ใช่
ทำมากี่ปีแล้วคะป้า
จะ50 ปีแล้วลูก
โอ้ก็คือทำตั้งแต่สาวๆเลย
ใช่ตั้งแต่วัยรุ่นเหมือนหนูเลย
โอ้ยจริงเหรอคะ
อาจจะอ่อน
อันนี้ท่านชัชชาติเขามากินเมนูไหนครับ
ออกมากินเส้นใหญ่
นั่นแหละอย่างที่เราสั่งรอกินชามนี้เป็นเมนูที่ชัชชาติกินเขากินเส้นใหญ่มันมีความแบบว่าเกรียมๆดูดีมากทุกคนเขาบอกว่าเทคนิคการกินอร่อยให้กินกับพริกเหลืองเคี้ยวไปด้วยกันแต่ว่าขอลองชิมแบบยังไม่มีอะไรเลยกัน ขอบคุณค่ะแต่ขอกินอันนี้ก่อน ลอง กากหมูกรอบๆเลยพี่ โอ้โหเส้นเหนียวนุ่มหอมความ <coughs> หิวน้ำอ่ะ
น้ำ
โอ้ถึงตายแล้วนะ
เส้นใหญ่ยังเหนียวเหนียวนุ่มๆอยู่ทุกคนแต่ว่ามันมีกลิ่นแบบไม่ไหม้หอมๆอ่ะแล้วตะเกียกากหมูคือสุดยอดมากไหนลองกินกับพริกเหลือง
พริกเขาชิ้นใหญ่ดีนะ
ใช่ เคล็ดลับความอร่อยไหนลองดูสิเวลากินระวังหน่อยเพราะว่าเพิ่งออกจากเตาร้อนๆเลย ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นรสชาติแบบเค็มๆแล้วพอกินกับพริกเหลืองเนี่ยมันจะเพิ่มความแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆขึ้นมาหน่อยพอกินรวมกันแล้วครบรสสุดยอดเลยอ่ะ สายแป้งน่าจะชอบนุ่มๆหอมๆความไหม้นิดๆนี่ เต็มปากเต็มคำกินกันเลยจริงๆอันนี้คือยังไม่ได้ปรุงนะถ้าเราปรุงอย่างอื่นเพิ่มเติมน่าจะถูกใจแต่ส่วนตัวพิมพ์ว่าโอเคแล้วเป็นไง
ดีหนึบหนับดี
เป็นไง
อื้อหือกากหมูอร่อยมาก
ขอโทษนะคะเจ๊ใช้น้ำมันหมูผัดใช่ไหมโอ้ ว่าแล้วว่าทำไมมันถึงมีความหอมแบบไม่เหมือนทั่วๆไป
ซื้อกลับบ้านดีกว่าวะ
<laughs> ขอลองบ้างดิ เส้นบะหมี่มันมีไข่อะพอกินไปด้วยแล้วมันรู้สึกครบรสกว่าเดิมอะขอเส้นเล็กสิ เส้นเล็กก็ดีเนาะมันกินง่ายขึ้นกินกับพริกคือสุดยอด ยอด
เรากินกับพริกเราครบขึ้นเยอะเลย
ต้องกินกับพริก
มันจะได้รสชาติแบบความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นมา <laughs> จากตะกี้เราก็นั่งแท็กซี่มา35 บาททุกคนมิเตอร์ยังไม่ทันขึ้นเลยร้านต่อไปเราจะไปร้านอะไรนะ
ขนมจีนไหหลำโกหลุน
ร้านนี้เลยเหรอ
ใช่
ต้องกินแต่มื้อหนักๆเนาะท่านชัชชาติเนี่ยจริงๆเริ่มอิ่มอีกแล้วนะเนี่ย
ปกติท่านกินวันละล้านไง
เออว่ะ <laughs> ขอสั่งแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะเมนูท่านชัชชาติกินอะไรอ่ะอ๋อเขามีบอกนี่หว่าเอานะหนึ่งค่ะ
จะได้เป็นอันบนอ่ะอันล่าง
อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรนี่เขามีเมนูบอกตรงนี้เลยเมนูอาจารย์ชัชชาติมิก้าเขามีเมนูยูทูบเบอร์ชื่อดังด้วยนะเว้ย
ไหน
เมนูพีดิสแหละจะมีเมนูก็อตซิลล่าไหม <laughs> เดี๋ยวลองกินเมนูอาจารย์ชัชชาติว่าเป็นยังไงรอสักครู่มาแล้วทุกคนนี่คือเมนูของอาจารย์ชัชชาติมีซี่โครงคาจักหมูกรอบตอนแรกเห็นอันนี้เรารู้สึกอยากกินมาก มันเป็นแพะตุ๋นยาจีนอยากจะลองแต่อิ่มแล้วนะแต่พอเห็นเขามาเสิร์ฟเท่านั้นแหละชามใหญ่กว่านั้นเรากินแค่นี้แล้วกันเนาะเห็นเขาบอกว่ามีเขาบอกเป็นโกยเป็นกะปิสูตรไหหลำแต่ว่าขอลองกินก่อนกินแบบไม่เป็นด้วย
โอ้น่ากินนะเหมือนอุด้งเลย
ต้องตัดแล้วเปล่า
วิธีการกินอาหารจีนนะห้ามตัดเส้น
คือเขาจะมีความเชื่อว่ายิ่งยาวชีวิตยืนยาวอะไรอย่างนี้เวลาคนจีนเขากินเขาก็คือสดๆกินเลยกลับมาเรื่องคาจักคือส่วนนี้
โอ้ชิ้นใหญ่อะเนี่ย
มันคือส่วนด้านบนของคากิคากิคือเล็บตรงส่วนนี้ตรงเนี้ยคือคาจักมันจะแบบว่าอร่อยกว่าคากิเขาว่ามานะลองไปด้วยกัน มันเป็นเส้นที่มันไม่เหนียวมันไม่หนึบมันกัดปุ๊บขาดเลยแต่หมูกรอบอร่อยกินแล้วงงๆเดี๋ยวขอลองผสมโอ้ยจะหมดแล้วนะเนี่ย อ่ะจริงๆกินยากมันเหมือนเหมาะกับจานใครจานมันอะ ไม่เหนียว
นุ่มกัดแล้วขาดเลยอ่ะเหมือนกินวุ้น
พอกินกับกะปิมันก็จะเพิ่มความเผ็ดความเค็มขึ้นมาหน่อยนึง นี่ตัดขาดเลย
ลอกได้อย่างนี้เลย
มันดีนะเนี่ย มันแบบร่อนๆดีอะแต่มันก็มีกลิ่นบางอย่างที่เราก็แบบเอ๊ะเอ๊ะอยู่นิดนึงอาจจะเพราะเราไม่เคยกินมั้ง
ผู้ใหญ่ที่บ้านต้องชอบแน่ๆ
เพราะฝั่งบ้านพิมพ์อะเป็นแบบจีนๆด้วยเขาน่าจะชอบนะ <laughs> พี่โมลองกินให้สายแป้งกินดีกว่า เป็นไง
เส้นมันเหมือนอะไรวะ
มันไม่ใช่อะไรที่เราเคยกินนะพี่สัมผัสมันดูเหมือนจะเหนียวเหมือนจะนุ่มเหมือนอุด้งแต่ไม่เลยเขาคงกินกันอย่างนี้แหละเราอาจจะไม่ชินแต่หมูกรอบเด็ดมากครั้งหน้าถ้ามาพิมว่าจะกินหมูกรอบแบบล้วนๆอะ
อ๋อนี่ข้าวหมูกรอบด้วย
ใช่พิมว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับพิมพ์หมูกรอบสุดยอด ยังระลึกกับตัวเองอยู่ใช่ไหม
มันไม่ได้แย่นะแต่แค่หาคำเปรียบเทียบให้ไม่ได้
หมดพอดี <laughs> แสดงว่าเป็นร้านที่ขายดีมากอีกร้านหนึ่งถ้าชัชชาติไปกินร้านไหนเขาก็ขายดีกันทุกร้านเลยเนาะเป็นเพราะว่าพลังชัชชาติเลย
จริงๆเป็นพลังแฝงของเขา
อ๋อ
เขาไปไหนคนจะไปตาม
เราก็ไปตามเขาเหมือนกันร้านต่อไปไปร้านอะไรนะพี่โม
ข้าวหมูแดงนายชุน
ไปกันยังไงวะพี่
เดินไปครับ
เดินอีกแล้ว <laughs> ห่างจากร้านขนมจีนไหหลำประมาณ 200-300 เมตรเท่านั้นเห็นตึกนี้ไหมตึกศาลาว่ากลางว่าการหรือว่ากลางที่นี่เขาเรียกกันว่ายังไงทุกคนกด1ศาลาว่ากลางกด2ศาลาว่ากลางกรุงเทพ
เฉลยอยู่ตรงนี้ป้ายเหลืองๆเขียว
ค่ะ อ๋อนี่ทุกคนเฉลยศาลาว่าการกรุงเทพมหานครตรงข้ามศาลาว่าการก็มีมนต์นมสดจริงๆท่านชัชชาติเขาก็มากินที่นี่ด้วยแต่ว่าพิมเคยทำคลิปกินให้ยับคลิปหนึ่งแล้วถึงแล้วทุกคนข้าวหมูแดงนายชุน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือเขามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเหมือนมีตำรวจมีกล้องมีนักข่าวอยากจะรู้เหมือนกันนะแต่ว่าเราไปกินอะไรของเรากันดีกว่าได้มาแล้วอันนี้พิมพ์สั่งเป็นผสมหมูแดงกับหมูกรอบราคา60 บาทเป็นธรรมดารู้เปล่าว่าข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบที่ลาดลีกับกรุงเทพต่างกันยังไง
ปริมาณเหรอ
ราคา
มันมี signature ที่มันแตกต่างกันแบบสุดๆที่กรุงเทพอ่ะเขาจะใช้อันนี้กันใช่ไหมซีอิ๊วกับพริกอ่ะเพื่อให้มันแบบตัดเลี่ยนแต่ที่ราชบุรีอ่ะเขาใช้พริกเผากินเว้ยแล้วเป็นอะไรที่หนัวมากตอนที่อยู่ราชบุรีอ่ะพิมก็กินอย่างเงี้ยเป็นปกติแล้วพอมากรุงเทพใหม่ๆงงทำไมไม่มีพริกเผาอ่ะแล้วก็ถามพี่คะมีพริกเผาไหมไม่มีค่ะมีแต่อย่างงี้พิมก็ จริงเหรอพิมคิดว่าทุกคนกินหมูกรอบคู่กันกับพริกเผานะ <laughs> จังหวัดอื่นถ้าใครกินข้าวหมูกรอบคู่กันกับพริกเผาหรือมีแปลกกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกด้วย
บ้านผมกินกับปลาร้าครับ
ก็สามารถ
ลองกินอันนี้กันดีกว่าขอเด่นหมูแดงเนาะพิมไม่ชอบกินหมูแดงเพราะรู้สึกว่ามันแห้งๆน้อยร้านมากที่จะกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยถูกใจ หมูแดงเขานุ่มนะทุกคนหมูแดงดีหมูแดงดี อ๋อไม่แห้งแบบบาดคอน้ำซอสดีต้องกินคู่กับสิ่งนี้มันถึงจะอร่อยมากขึ้นตักพริกมันมาเพิ่มรสชาติ มีกุนเชียงด้วย พริกร้านเนี้ยพอกินเข้าไปแล้วมันเผ็ดอร่อยความหอมเผ็ดมันฟุ้งขึ้นมาหมูแดงร้านนี้ดีนะมันไม่แห้งมันนุ่มมันฉ่ำมันพอดีเลยต้องกินกับไข่ด้วย ของดีเลยอะมาลองกินไหวไหม
ลุย ได้ผมยังกินไหว ผมเนี่ยหมูแดง lover
อันนี้หมูกรอบ
แต่ก็ชอบกินหมูกรอบนะ หมูแดงโปะไปสักหน่อย ให้ความดีความชอบกับพริกอันนี้เลยฮะมันทำให้รสชาติแบบปึ้ง
พูดเลยว่าทางร้านเนี้ยเด็ดสุดคือสิ่งนี้
ใครจะมาสั่งข้าวเปล่ากินกับพริกนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ เอ้ยต้มหมูแดงเขาก็ดีมาให้โมลองกิน
เอาพริกเยอะๆ
ไหนดูซิดูปริมาณพริกมันเป็นความเผ็ดแล้วก็หอมอ่ะมันไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวลอง
ดีใจที่กินพริกขี้หนูแล้ว
พริกมันไม่เหมือนร้านอื่นเลย
สดชื่น
หมูแดงเป็นไง
ไม่รู้เจอแต่พริก
ใครอยากรู้หมูแดงนุ่มยังไงมาลองกินเองนะครับไปร้านอื่นกัน นี่ถึงแล้วทุกคนโกปิเฮียไข่กี้น่าจะใช่เฮ้ยเราจะเดินไปไหนกันอ่ะ
ร้านเราอยู่นู่นไง
อ้าวเราไม่ได้ไปกินร้านตะกี้หรอ
ไม่ใช่
เอาเวรกรรมร้านนี้เราจะไม่กินแต่ว่าท่านชัชชาติเขาก็เคยมาเหมือนกันนะร้านต่อไปเราจะไปร้านฮงชาเป็นร้านชานมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาจจะขายกะเพราหมูนะ
หรอจริงปะถึงแล้วนี่ไง ร้านน่ารักเป็นร้านกาแฟเล็กๆที่เพิ่งเปิดใหม่เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มกินกันตอนนี้สติเริ่มไปแล้วดูพี่กา
ยังหิวอยู่ใช่ไหมเพื่อน
โอ้ยท้องร้องท้องร้องอยู่เลย
สั่งมากันเรียบร้อยเมนูที่ท่านชัชชาติกินนั้นก็คือเมนูที่พี่กากินชื่อ
ฮงชาคาเฟ่ป่ะ
ใช่ฮงชาคาเฟ่เฮ้ยแย่งผมพูดผมอาจจะพูดอยู่แล้ว
อ้าว ขอโทษขอโทษขอโทษ
ซึ่งคำว่าฮงชาเนี่ยมันแปลว่าชาแดงคาเฟยมันก็เหมือนแบบกาแฟอะเท่าที่จำได้นะพี่โมสั่งอะไร
ฮันนี่เลมอนโซดาครับ
ของพิมพ์สั่งยูจิมัทฉะ orange แล้วก็อันนี้อะไรอะไรสักอย่าง blue อะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่บลูฮาวายอ่ะพี่ก้าลองชิมของตัวเองสิ
เรามาชิมฮงชาคาเฟ่กันนะฮะ
เป็นยังไงสำหรับคนที่ทานกาแฟ
โอ้รู้สึกได้ถึงความสุขภาพดีแล้วก็คาเฟอีนที่ล้นทะลัก
เห็นเจ้าของร้านบอกว่าท่านชัชชาติชอบกินเพราะว่าเป็นแนวแบบ healthy หน่อยอะไรเงี้ย
หวานน้อย
หวานน้อยมีกลิ่นชาคนไม่กินกาแฟกินได้อันนี้คือยูจิ orange มันจะแยก layer อย่างนี้เลยทุกคน เป็นการกินน้ำส้มที่มีกลิ่นชาโอเคนะน้ำส้มเขามีเกล็ดส้มด้วยทุกคน อยากกินอันเนี้ยสลับมือกันหน่อย <laughs> ท่าตะกี้คืออะไร
เหมือนเล่นเกม puzzle ปะทำยังไงให้แก้วนี้
ไปอยู่ในมือพิมพ์
ไปอยู่ในมือไม่ได้
ลอง อุ้ยพิมชอบอันนี้นะมันเป็นความเปรี้ยวๆคือกินแล้วสดชื่นเลยแต่พิมว่าเมนูเนี้ยมันดูเป็นอะไรที่แบบกินง่ายๆไม่ได้ต้องการความกระชากของอารมณ์เท่าไหร่ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เล่นเกม puzzle
ร้านต่อไปเราจะไปไหนกันนะ
ข้างหน้าเนี่ยจะถึงแล้วครับอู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 เย็นตาโฟประตูผี
โอ้เย็นตาโฟประตูผีนะครับไปกัน มาเราอยู่ร้านอูเย็นตาโฟประตูผีเมนูที่ท่านชัชชาติทานนั่นก็คือเส้นใหญ่เย็นตาโฟแห้งนี่ ไม่เคยกินเย็นตาโฟแห้งมาก่อนในชีวิตเลย กระเทียมเจียวแน่นๆเลยพอกินมาได้สักพักพิมก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายดีเนาะจานชัชชาติอ่ะเพราะแบบเจออะไรข้างทางกินก็กิน
อิ่มใช่ไหม
มันร้อนอยู่เด้อเป่าๆมันซะหน่อย มา เอ้ยน้ำซอสเย็นตาโฟเขาไม่เหมือนที่อื่นเลยอ่ะมันมีความเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ ไม่เหมือนที่อื่นเอาลอง
นี่ไม่กินเย็นตาโฟเพราะว่ากลัวมีแมงกะพรุน
บางทีเขาลวกไปพร้อมกันไง
ขอโทษนะคะอันนี้มีแมงกะพรุนไหมอ่ะ ไม่มีนะคะโอเค
เฮ้ยมันมีของประหลาดๆอยู่ในนี้แหละ
เผือก ปะ
ขอลองแล้วกัน เผือกทอดน้ำโอเคนะไม่เหมือนที่เคยกินเลย
เขาเรียกว่าเต้าหู้ยี้เหรออันนี้ไปไม่ถูกแต่รู้สึกว่ารสชาติมันดีกว่าที่อื่นราคาของพิมพ์สั่งธรรมดา65 บาทถือว่าโอเคเลย ถ้าใครใส่เย็นตาโฟมาลองชิมดูนะร้านต่อไป Day 3ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจริญสุขโภชนา เราไปกินกันดีกว่าร้านนี้เขาบอกว่าหมดไวมาก4 โมง 5 โมงก็หมดแล้วร้านนี้อยู่ที่ประชาสงเคราะห์ 24ไม่มีที่นั่งแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งแล้วก็จะได้นั่งกินคือ
แถวแถวดินแดง
ฮะอะไรใช่ไหม คือเวลากินเกาเหลาหรือต้มเลือดหมูอะไรเงี้ยพิมจะเห็นพ่อพิมเขาจะปรุงแยกถ้วยเล็กๆอันนี้ใส่พริกน้ำส้มสายชูน้ำตาลน้ำปลาตามใจชอบแต่พิมไม่รู้ต้องเติมยังไงถึงจะอร่อยเคยทำกินเองหลายรอบแล้วไม่เคยอร่อยสักทีนี่พิมสั่งไอ้นี่เกาเหลาเนื้อรวมแล้วก็เส้นเล็กแห้งเนื้อ ด้วยความที่เรามาเย็นอ่ะบ่าย 3แล้วอ่ะมีของบางอย่างที่มันก็หมดไปแล้วอย่างเอ็นอย่างเงี้ยก็เลยได้กินไม่ครบสูตรแต่ก็ไม่เป็นไรเรากลับมาปรุงไม่รู้ปรุงยังไงปรุงไม่เป็นเหมือนกันอะใส่มั่วๆเลยกันเนาะชอบกินเผ็ดชอบกินเปรี้ยวด้วยอะ ใส่น้ำตาลหน่อยกัน ใส่ซีอิ๊วกัน ถ้าใครมีสูตรแบ่งปันหน่อยกราบไหว้อยากจะลองกินอร่อยอร่อยกับเขาดูเหมือนกัน ทำเองกี่ทีก็ไม่อร่อยมากินกันดีกว่าเกาเหลาเนื้อครับทุกคนชามใหญ่มากอันนี้คือเมนูที่ท่านชัชชาติได้สั่งนะคะส่วนเมนูนี้
ทางร้านเขาแนะนำมา
มากิน อร่อยมากแล้วตุ๋นนุ่มหอมเข้มข้นแต่ไม่เค็มอิจฉาเด็กหอการค้าเพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่แบบแถวแถวโซนมอหอการค้าเดินมาได้ขอหน่อยจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา
น้ำจิ้มสูตรเด็ดว่ะ
มันเพิ่มรสชาติความเค็มความเผ็ดความเปรี้ยวขนาดอันเนี้ยไม่อร่อยกินกับของอร่อยยังไงมันก็อร่อย โอ้โหสุดยอดลองไส้ลองไส้ ทำดีไม่ดีขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ชิม ดีมากไม่เหม็นสาบไส้มันมีความดึงๆเคี้ยวง่ายรสไม่ไหวว่ะร้านนี้ต้องคนละ2ชามพี่ก็ลองเลยเอา2อย่างเข้าไปด้วยกันคอมโบ
ทั้งไส้ทั้งเนื้อชิ้นเบิ่มๆ
เป็นไง react แบบสุดยอดเลยพี่ก้า
เอามาอีกสองอุ้ยอร่อยมากทั้งที่เนื้อเนี่ยเท่าที่สังเกตอะไม่มีลายมันเท่าไหร่นะแต่นุ่ม
ชามนี้สุดยอดถ้าใครมาร้านนี้เกาเหลาเนื้อคนละ2ชามเดี๋ยวขอตัวกินเส้นเล็กแห้งของพิมพ์ก่อนมันอยู่มานานแล้วอ่ะมันก็เลยเหนียวๆหน่อย กระเทียมเจียวหอมมากสุดยอดว่ะร้านนี้ ราคาเท่าไหร่ประมาณ 60-70 ไม่แพง เบิ้ลชาม2รอบนี้ได้เอ็นแก้วนะครับทุกคน เอ็นแก้ว โหพอฟันมันโดนมันบุ๊บหายไปเลยอ่ะมันแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะดูดิแค่ตะเกียบตัดก็ขาดแล้วเนี่ย อยากมีบ้านอยู่แถวนี้อยากกินทุกวันเลย อิ่มแป้ทุกคนถ้าเกิดถามว่าพิมชอบร้านไหนสุดถ้าในความทรงจำที่พิมจำได้เลยนะพิมชอบร้านนี้ที่สุด <laughs> เพราะร้านอื่นไปกินมาหลายวันแล้วจำไม่ได้แล้วอ๋อแล้วก็ขนมปังร้านนี้ อันนี้อร่อยมากอยากจะลองกินเบเกอรี่แบบอื่นของร้านนี้เขาดูจริงๆแล้วทุกร้านที่ชัชชาติไปกินอะราคาย่อมเยาแล้วก็อร่อยเป็นความอร่อยที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบใครเคยกินร้านไหนแล้วคอมเมนต์บอกได้พิมพ์รออ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป นี่เค้ก
อะไรนะ
นี่เค้กนม
อุ้ยนมจริงด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วชัชชาติ